คนที่เล่นเปียโนเมื่อคืนนี้ คือเธอ ไม่ใช่ฉันค่ะ แต่เป็นเพื่อนของฉันชื่อเหวียนซีเธอค่อนข้างถ่อมตัว วันนี้ก็เลยไม่ได้มาด้วย ไม่ต้องมีนางเสนียดนี้ทุกที่เลย เฮ้ย เอ๊ะ เธอก็เล่นเปียโนได้ใช่ไหม เธอลองขึ้นมาเล่นหน่อยสิ ฉันอยากจะฟังให้ชัดๆ ไอ้แก่นี่จงใจตบหน้าฉันต่อหน้าผู้คน เมื่อคืนฉันเล่นไปตามอารมณ์และความรู้สึกนะตอนนั้น ไม่ได้มีโน้ตเพลงอะไรเลย แต่ อืม ไพเราะสนอหูที่สุด เพลงนี้ มีคุณภาพมากกว่าเพลงใหม่ของเซี่ยเหยียนเหยียนจริงๆ รู้สึกอิ่มเอมมาก อืม คู่ควรแก่การเป็นบทเพลงที่อาจารย์กู้ยอมรับ มาตรฐานขั้นสูงอย่างที่คิดไว้จริงๆ เฮ้ย เฮ้ย ฉันทนไม่ได้แล้ว อ้ายเสียเหยียนเหยียนเป็นลม รีบช่วยสมบัติแห่งชาติเร็วเข้า เสียเหยียนเหยียนไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก แค่แสดง สวัสดีค่ะ อาจารย์กู้ เธอชื่ออะไร เออ ฉันหรือคะ ฉันชื่อแย่ชิงกวางค่ะ คนที่ชื่อเย่วินซี ไม่ได้มีตัวตนจริงๆใช่หรือเปล่า อาจารย์ อาจารย์รู้ได้ยังไงคะ ฉันไม่ได้ดูออกแค่ว่า เธอสร้างมันขึ้นมาจากความว่างเปล่า แต่ฉันยังดูออกด้วยว่า สาวน้อย เธอกำลังมีความรัก หา ไม่นี่คะ อ่างั้นก็มีคนที่ชื่นชอบ เมื่อวานเพลงที่เธอบรรเลงมันแอบแฝงความรู้สึกโศกเศร้า แต่วันนี้มันกลับเต็มไปด้วยความรักที่หอมหวน สาวน้อยในหนึ่งวันของเธอเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นมากมายเลยสินะ หืม อาจารย์ อาจารย์รู้ได้ยังไง สติมาสติมาสติมา ตื่นตื่นนั่นมันก้อนเนื้อร้ายก้อนใหญ่ ฟูจัวทำไมเรื่องเมื่อวานเซี่ยหยินเหยียนถึงไปร้านอาหารพร้อมกันกับฉัน เออ คือผมคิดว่าท่านฉิงกับคุณหนูเซี่ยยังมีใจให้กันอยู่ครับ ก็เลย ผมก็เลยบอกคุณเซี่ยไปนิดหน่อยครับ หยุดรถ ไสหัวออกไปซะ ท่านฉิงครับ ผมผิดไปแล้วครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ <laughs> ผมผิดไปแล้วจริงๆนะครับ <laughs> ทำไมหลายๆคนถึงคิดว่าฉันชอบเสี่ยเหยียนเหยียน เพราะว่าท่านชอบนางเงือกมาก ชีวิตของท่านรายล้อมไปด้วยนางเงือก นางเงือกตัวเดียวในโลกก็คือเสี่ยเหยียนเหยียน ดังนั้นคนอื่นๆก็เลยเข้าใจว่า ชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่า นางเงือกในใจของฉัน มีแค่เธอคนเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ หางปลาน้อย ไม่คิดเลยว่าฉันได้เกิดใหม่อีกครั้ง แต่ฉันก็ยังหนีเธอไม่พ้น เธอชนะแล้ว แต่ผมเชื่อว่าท่านฉิงไม่ได้ชอบเสี่ยเหยียนเหยียน แต่ท่านแค่ชอบนางเงือกเท่านั้น ท่านฉิงครับ ท่านก็รู้จักคุณเย่มาตั้งนานแล้ว แถมก็ยังชอบเธอด้วยใช่ไหมล่ะครับ ไม่รู้จัก ไม่ชอบ <laughs> ปากแข็งไปเถอะครับ ท่าน ท่านฉิงครับ ท่านฉิง เกิดเรื่องขึ้นแล้วครับ หืม เมื่อครู่ คุณเย่ถูก คุณเย่ถูกลักพาตัวไปแล้วครับท่าน ยังไง เมื่อกี้คณะกรรมการสมบัติแห่งชาติ ติดต่อผมมา บอกว่าคุณเย่ถูกพวกเขาพาไปดื่มชาแล้วคณะกรรมการสมบัติแห่งชาติ พวกเขาพาเย่ชิงกวางไป อย่าบอกนะว่า กรมพิทักษ์สมบัติแห่งชาติ เย่ชิงกวางทำเสี่ยเหยียนเหยียนไม่พอใจเข้าแล้ว โซเชียลเขาว่ากันว่า สาวใช้ไม่พอใจตระกูลเย่ที่ถูกไล่ออก และเพื่อแก้แค้นสาวน้อยปะครับ เธอจึงลักพาตัวคุณเย่ไป คุณหนูเย่เป็นลมแล้วก็เข้าโรงพยาบาล มันเกี่ยวอะไรกับเย่ชิงกวาง กรมสมบัติแห่งชาติ รู้ว่าเย่ชิงกวางคือสาวน้อยปะครับเหรอ สมบัติแห่งชาติเป็นสถานที่ที่มีขึ้นเพื่อเสี่ยเหยียนเหยียน แล้วก็สโลแกนของพวกเขาคือ สมบัติของชาตินั้นศักดิ์สิทธิ์และไม่อาจล่วงละเมิดได้ เมื่อไหร่ที่พวกเขารู้ว่าภาพลักษณ์ของเสี่ยเหยียนเหยียนได้รับความเสียหาย ก็จะลักพาตัวคนนั้นไปดื่มชา องค์กรเห็นแก่ตัวอย่างกรมสมบัติแห่งชาติยังมีอยู่อีกงั้นหรอ แบบนี้มันผลาญเงินภาษีประชาชนชัดๆ ฟู่จัว ยกเลิกโปรแกรมหลังจากนี้ทั้งหมด เราจะไปกรมสมบัติแห่งชาติ ทางเดินที่โรงพยาบาล นี่ฉันเป็นแค่นักข่าวคนหนึ่งนะ ฉันไม่มีเจตนาจะละเมิดกรมสมบัติแห่งชาติอย่างแน่นอน พิธีกรเป็นคนลากฉันขึ้นบนเวที ในทางอัตนัย ต่อให้ฉันนอนลง ฉันก็โดนยิงอยู่ดี <coughs> สถานการณ์ในตอนนั้น ในเมื่อเรื่องมันวุ่นวายถึงขนาดนั้นแล้ว เธอก็ไม่ควรพูดอะไรอีก ประเทศของเรามีนางเงือกก็คือเสี่ยเหยียนเหยียนเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าหากหล่อนเป็นอะไรขึ้นมา เธอจะรับผิดชอบไหวไหม เฮ้ย ฉันจะอดทน ในฐานะที่เป็นประชากรก็ควรจะรักสมบัติของประเทศ ถ้าหากหล่อนได้รับบาดเจ็บ ประเทศชาติก็ตกอยู่ในอันตราย มันคือความเสียหายที่มโหฬารแค่ไหน ตกอยู่ในอันตราย ก็บอกให้หล่อนรีบแต่งงานมีลูกซะสิ คลอดออกมาสักคนสองคนภายใน สามสิบ ปี ก็ได้หนึ่งร้อยรัง ได้เพิ่มทั้งจำนวนประชากร ได้เพิ่มทั้งสมบัติแห่งชาติ แถมยังส่งไปประเทศอื่นๆ เพื่อสร้างสัมพันธมิตรได้ด้วย <coughs> จริงจังหน่อย ที่พาเธอมาก็เพราะเป็นความเมตตาของคุณเซี่ย คุณเซี่ยแค่ต้องการให้เธอขอโทษหล่อนต่อหน้า แล้วหล่อนจะไม่เอาเรื่องเธอ ถ้าเธอไม่ขอโทษ เธอก็ต้องรับโทษตามกฎ จำคุกเป็นเวลาหนึ่งเดือน ยังต้องขอโทษหล่อนอีกนะเนี่ย ขอโทษเรื่องอะไร หี ดูรักกันดีนี่ ไม่เป็นไรนะลูก พ่อกับแม่จะอยู่ข้างๆลูกเอง ความรู้สึกนั้น มันกลับมาอีกแล้ว นี่ พี่ไม่สบาย เราต้องดูแลเอาใจใส่พี่มากๆหน่อย เธอต้องเข้าใจ แต่ว่า หนูก็เจ็บมากเหมือนกัน เจ็บกระดูกจริงๆนะคะ <laughs> หนูก็มีค่ะ แบบนี้ฉันก็ได้รับความรักจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมอ่ะ จะทำตัวเองให้มีไข้ได้ยังไงกัน จะให้ฉันไปพักสบายๆบ้างไม่ได้เลยหรือไง เฮ้ยแม่คะ หนูผิดไปแล้ว หนูไม่รู้ว่าหนูทำไมถึงป่วยอ่ะ หนูขอโทษ น้องสาวผมเป็นอะไรอ่ะ หลังจากบริจาคไขกระดูกแล้ว ภูมิต้านทานของเธอก็อ่อนแอลง ดังนั้นเราควรให้เธอพักผ่อนให้เพียงพอ ทำไมต้องลำเอียง ทำไมถึงไม่ใส่ใจน้องสาวผม แค่ดูแลเซี่ยเหยียนเหยียนก็เหนื่อยพอแล้ว จะเอาเวลาไหนไปดูแลหล่อนอีก ไปกว่านั้น หน้าตาหล่อนก็ไม่สวยเลยสักนิด เด็กอย่างนายจะไปเข้าใจอะไร เราต้องการความจริงก้าวหน้า เป็นที่รู้จักที่โด่งดัง เราต้องพึ่งพาเซี่ยเหยียนเหยียนเท่านั้น ความคิดนี้ออกจากสมองสักที นางเด็กนี่แย่งคนรักของเซี่ยเหยียนเหยียน เธอรออยู่ตรงนั้นแหละ เหยียนเหยียนหลับอยู่ รอให้ตื่นเมื่อไหร่ ค่อยไปขอโทษเธอ เป็นอย่างที่ฉันคิด จำฉันไม่ได้ <laughs> ใครบอกว่าฉันจะมาขอโทษเธอหรอ ฉันมาทวงหนี้ต่างหากล่ะ ฮะ ใครให้เธอเข้ามา พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไง ฮะ พ่อแม่ฉันสั่งสอนว่าไม่จำเป็นต้องเคารพพวกคุณ นางเด็กเมื่อวันซืนคนนี้ กล้ายโสโอหังต่อหน้าพวกฉันอย่างนี้เลยเหรอ ปากดีนักนะ เธออยากให้กรมสมบัติแห่งชาติ เอาเธอเข้าคุกไปตลอดชีวิตเลยใช่ไหม อืม แขะขี้หูก่อน คนที่สมควรให้กรมสมบัติแห่งชาติเอาเข้าคุกไปตลอดชีวิต น่าจะเป็นพวกคุณมากกว่านะ เฮ้ย ก็ไม่รู้นะ ว่าถ้าลอบฆ่าสมบัติแห่งชาติ โทษมันจะต้องจำคุกกี่ปี ลอบฆ่าสมบัติแห่งชาติ
ลอบฆ่าสมบัติแห่งชาติ
บ้าไปแล้วหรือไง พวกฉันจะไปฆ่าลูกสาวแท้ๆของฉันได้ยังไง เฮ้ยฉันไม่มีเวลามาฟุ่มเฟือยไปกับพวกคุณหรอกนะ ที่ฉันมาวันนี้ก็เพื่อจะมาบอกว่า ต่อไปอย่ามาหาเรื่องฉันอีก ถ้าจะให้ดีเมื่อไหร่ที่ฉันเห็นก็ควรถอยออกไปให้ห่างๆ เข้าใจฉันหรือยัง นี่ แย่ชิงกวาง เธอพูดจาบ้าบออะไร ถ้าเธอไม่ขอโทษฉัน ฉันจะให้พนักงานสอบสวนมาพาตัวเธอกลับไปเดี๋ยวนี้ ได้สิได้สิ รีบเรียกมาเลย ฉันก็อดใจรอไม่ไหวอยู่แล้ว อยากจะเล่าเรื่องที่พ่อแม่แท้ๆโยนลูกสาวหกขวบของตัวเองที่เป็นสมบัติแห่งชาติ ลงทะเลลึกอย่างโหดเหี้ยม แล้วก็ปล่อยให้เธอตายอย่างไร้เยื่อใย ฉันคิดว่าเจ้าหน้าที่ของกรมสมบัติแห่งชาติจะต้องสนใจเรื่องนี้อย่างมากแน่ <sighs> ถึงกับเข่าอ่อนกันเลยเหรอ หืม แย่ชิงกวาง เอายังไงดีต่อแม่ แย่ชิงกวาง ฉันจะบอกเธอให้นะ พ่อแม่ของฉันเคยคลอดลูกออกมาเป็นนางเงือกแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือฉัน <laughs> จริงหรอ แต่ว่านะ ตอนเด็กตอนที่ฉันออกไปหาปลากลางทะเลกับพ่อกับแม่ ฉันบังเอิญเห็นนะ พอได้บันทึกภาพในระหว่างที่คุณสองคนโยนนางเงือกลงทิ้งทะเลเข้าพอดี ภาพอันราคาสูงค่านี้ ฉันไม่ควรมอบให้กรมสมบัติแห่งชาติได้ดูสักหน่อยหรอ แย่ชิงกวาง เธอไม่ต้องมาขู่พวกฉัน น้องสาวของฉันคลอดออกมาด้วยอาการป่วยระยะสุดท้าย เพราะหมดโอกาสที่จะยื้อชีวิตไว้ได้ พ่อกับแม่ของฉันจึงได้จำใจปล่อยเธอลงทะเลไป เธออย่าคิดว่าจะเอาเรื่องนี้มาข่มขู่พวกฉันได้ ใช่ นั่นมันเลือดเนื้อเชื้อไขของฉัน ฉันแทบจะใจจะขาด เด็กเมื่อวานซืนอย่างเธอจะไปเข้าใจอะไร <laughs> ป่วยระยะสุดท้าย ที่ป่วยก็เพราะต้องช่วยนางเงือกแสนสวยบางคนที่ perfect ที่สุดในโลกไม่ใช่หรือไง ได้ยินมาว่าตอนที่คุณเซี่ยเล็กๆได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรัง ก็เลยต้องเอาชีวิตของน้องสาวมาแลกชีวิตของตัวเอง ใช้ชีวิตแลกชีวิตมาหลายปีนี้ คุณเซี่ย มีชีวิตอย่างสงบสุขดีไหมล่ะ เธอ เธอรู้ได้ยังไง เราช่วยชีวิตนางเงือกน้อยผู้น่าสงสารคนนั้นเอาไว้ และฉันก็รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเธอมากกว่านี้ด้วย พวกคุณอยากฟังไหมล่ะ ถ้างั้น เขาตายแล้ว เฮ้ย โล่งอก หืม คิดว่าการที่กระดูกของเธอสามารถช่วยชีวิตเสี่ยเหยียนเหยียนได้ และพวกฉันอยากจะเลี้ยงดูเธองั้นเหรอ หน้าตาก็อัปลักษณ์แถมจะมีหน้ามาร้องไห้อยู่ได้อีก ไม่รู้ว่าตระกูลเสี่ยของพวกเราไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้ แย่ชิงกวางเธอมีสิทธิ์อะไรมาเยโสโอหังใส่พวกฉัน แค่คำพูดพวกนี้มันมาจากเธอแค่ฝ่ายเดียวเท่านั้นแหละ ไม่มีผลอะไรหรอก และฉันจะบอกเธอให้นะ แย่จุนฉินรักฉัน ต่อให้เธอจะได้ตัวของเขาไป แต่เธอไม่มีวันได้หัวใจของเขา <laughs> ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ผู้ชายสุนัขที่ตาต่ำแบบนั้น ใครจะอยากไปยุ่งด้วย แย่จุนฉิง ฉันจะกอดเธอให้แน่น ผู้ชายสุนัขอยากจะขอร้องให้เธอเข้ามายุ่งได้ไหม <laughs> แย่จุนฉิง ไม่เป็นไรนะ หางปลาน้อยของฉัน อ้าว หลานชายมาได้ยังไง มาเยี่ยมเสี่ยเหยียนเหยียนใช่ไหม ฮะ ผู้ชายสุนัข ถ้าคุณจะมาหาเสี่ยเหยียนเหยียน ก็กรุณาอย่ามาแตะต้องตัวฉัน หล่อนไม่ใช่ผู้หญิงของฉันสักหน่อย แล้วทำไมฉันจะต้องมาหาหล่อน อืม มันนี่ มันนั่งตรงนี้ ว้ายอย่าดึงสิ โอ๊ย หลานชาย นี่หลานชายหมายความว่ายังไง ผมชอบลูกสาวของพวกคุณจริงๆหืม เอ๊ะชิงกวาง แต่ผมเคยพูดหรอ ว่าคือคุณเสี่ย เขาพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไง คุณพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไง ตระกูลแย่ของคุณสร้างสวนสาธารณะรูปแบบนางเงือกตั้งกี่แห่ง ไม่ใช่เพราะคุณชอบเสี่ยเหยียนเหยียน คุณรู้ไหมว่า คุณจะต้องจ่ายค่าเสียหายต่อภาพลักษณ์ของพวกฉันเท่าไหร่ คุณบอกว่าคุณไม่ได้ชอบเสี่ยเหยียนเหยียนแล้ว แล้วคุณชอบใคร แล้วนอกจากคุณเสี่ย คุณยังมีลูกสาวคนไหนอีก คุณไม่รู้งั้นหรอ ฮะ ตอนที่ฉันเด็กๆ ตอนที่ฉันออกไปหาปลากับพ่อแม่ของฉัน จะว่าบังเอิญก็ได้ เพราะฉันบันทึกภาพนางเงือกตัวหนึ่งที่กำลังถูกคนสองคนทิ้งลงทะเลได้พอดี ฉัน ฉัน ฉันไม่มีลูกคนที่สอง นอกจากเหยียนเหยียน ฉันก็ไม่มีลูกสาวที่ไหนอีก นี่เธอไปพูดจาสุ่มสี่สุ่มห้าเป่าหูเขาใช่ไหม ฉันจะบอกเธอให้นะ ฉันวังจือเหมยคนนี้ไม่มีลูกสาวคนที่สอง ไม่เคยมี เฮ้ย ในโลกนี้มีแม่แบบนี้ได้ยังไง ทำไมใจดำขนาดนี้ อืม คุณวัง คุณพูดแบบนี้ คุณไม่กลัวว่าฟ้าจะผ่าตายหรอ คุณเสี่ย เรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ผมไม่ได้ยินดีและไม่เคยตอบตกลง ผู้หญิงของผมคือเย่จุนฉิงคนนี้ ไม่ใช่คุณเลย ถ้าคุณเป็นโรคหลงตัวเอง ผมขอแนะนำให้คุณไปปรึกษาจิตแพทย์ซะ ไปกันเถอะ เย่ชิงกวาง คุณบอกว่าคุณชอบน้องสาวของฉันได้ยังไง แล้วทำไมถึงไม่ได้ หล่อน หล่อน หล่อนเทียบอะไรกับฉันได้ หล่อนจะเอาอะไรมาเทียบกับฉัน คุณเอานางเงือกอัปลักษณ์อัปลักษณ์แบบนั้นมาดูถูกฉันได้ยังไง หืม เสียเหยียนเหยียน ฟังให้ชัดนะ ฟัง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะให้เธอได้รับรู้อย่างชัดเจน คนที่ไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเปรียบเทียบกับฉันได้ก็คือเธอนั่นแหละ โทรศัพท์ตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว เขางานยุ่งจัง ดูเหมือนว่าการประชุมเศรษฐกิจโลกจะซีเรียสไม่เบาเลยนะ บ้าเอ้ย ฉันบ้าไปแล้วหรือยังไง ไปป่าวประกาศว่าชอบลูกสาวคนเล็กของตระกูลเซี่ยแบบนั้น ไม่รู้ว่าหางปลาน้อย ได้ยินเข้าแล้วจะรู้สึกยังไงบ้าง เธอจะหัวเราะเยาะฉันไหม แต่ดูท่าทางของเธอมีความหวั่นไหวเล็กน้อยหรือเปล่า หืม นั่นมัน หานเฉินเป่ยนางฟ้าของผมพรุ่งนี้ว่างไหม มีวันหยุดไม่ได้ทำงาน คุณถามฉัน คุณมีธุระหรอ ไม่มีธุระจะไปหาเธอไม่ได้หรือยังไง บ้านเธออยู่บนเกาะใช่ไหม ฉันกับเพื่อนอยากไปเที่ยวพักผ่อนอยู่พอดี ถ้าพาเธอไปด้วยก็เท่ากับได้ไกด์พาเที่ยวด้วยไงล่ะ เธอส่งพิกัดให้ฉันมา พรุ่งนี้ฉันจะขับรถไปรับเธอ แล้วก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยกัน ได้สิ ถ้างั้นพรุ่งนี้ไปเจอกันหน้าสถานีโทรทัศน์ละกัน ไม่ได้กลับบ้านมานานมาก คิดถึงทุกคนบนเกาะที่สุดเลย ที่อยู่ก็ไม่ยอมบอก ระมัดระวังตัวดีเหลือเกินนะเธอ ไม่ต้องห่วง เธอเป็นนางฟ้าของฉัน เป็นความหวังของฉัน เธออยู่ตำแหน่งสูงสุดในใจของฉันอยู่แล้ว ผู้หญิงของฉันจำเป็นต้องขอให้นายวางไว้บนยอดดวงใจด้วยงั้นหรอ <coughs> เอ่อ ขอโทษค่ะ คุณพูดอะไรหรือเปล่าคะ คืนนี้ฉันต้องกลับเมืองแซดงานประชุมเศรษฐกิจพรุ่งนี้ไม่สามารถขาดเธอไปได้เช่นกัน เออเออ ฉันไปกับคุณ ทำไม ไม่เต็มใจ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ฉันจะไปทำไมล่ะคะ ชุดฉันก็ยังไม่ได้เตรียมเลย อีกอย่างพรุ่งนี้ฉันก็ วันนี้ฉันทำเพื่อเธอ เร่งรีบเดินทางจะเหนื่อยล้า เรื่องชุดฉันจะให้คนเตรียมให้เธอ ไม่ปล่อยให้เธอไม่มีชุดใส่หรอก ถ้าฉันบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะพาหานเฉิงเป่ยไปเที่ยว เขาต้องฆ่าฉันตายแน่ๆ ฉันเหนื่อยล้าแทบตายเพื่อช่วยเธอ แต่เธอจะไปเที่ยวเนี่ยนะ คุณจะพาฉันไปทำไมคะ เธอเป็นนักข่าว เธอไม่อยากสัมภาษณ์งานที่ประชุมเศรษฐกิจระดับโลกหรอ แต่ทางสถานีไม่ได้มอบหมายให้ฉันรับผิดชอบเรื่องนี้นะคะ ไม่มอบให้ก็ไม่รู้จักตักตวงโอกาสเองหรอ ทหารที่ไม่อยากกลายเป็นแม่ทัพ ไม่ใช่ทหารที่ดี พรุ่งนี้ฉันจะเตรียมนักเศรษฐกิจตัวบิ๊กๆไว้ให้เธอได้สัมภาษณ์สักสองสามคน เธอจะไปไหม ไปไปไป เดี๋ยวส่งข้อความบอกหานเฉินเป่ยก่อนนะ โทษทีโทษที มีงานด่วนจากสถานีน่ะ พรุ่งนี้ไปกับพวกคุณไม่ได้แล้วนะ ไว้มีโอกาสหน้า ค่อยไปด้วยกันเนอะ อ้าว เทกันได้ไงอะชายใหญ่ ไว้ครั้งหน้า ฉันจะเลี้ยงชาไข่มุกแทนละกันนะ โอ้ my god พี่ลู่กล้าเชื่อฉันไหม ผู้ชายที่ผู้หญิงนับร้อยนับพันหลงไหล กลับมาถูกผู้หญิงคนหนึ่งเท พวกเราไม่ได้ไปบ้านนางฟ้าแล้วล่ะ พรุ่งนี้เธอมีงานด่วน ว่าแต่ทำไมพี่ถึงได้สนใจเกาะเล็กๆนั่นนักล่ะ ช่วงนี้งานค่อนข้างยุ่ง อยากจะหาที่พักผ่อนสบายๆสักหน่อย นี่เมื่อเพื่อนนายไม่ว่าง งั้นวันหลังค่อยนัดกันใหม่ ก็ได้ครับ ไว้ค่อยนัดกันใหม่ แต่ตอนเนี้ยผมยังมีธุระอยู่ ขอตัวก่อนนะพี่ลู่ คุณผู้ชาย ถ้าท่านรู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว ผมจัดการเตรียมเกาะอื่นให้ดีไหมครับ นายดูนี่ ฮะ ผู้หญิงคนนี้ ตัวตนยังไงกันแน่ คุณเย่คนนี้ที่คุณชายหานรู้จัก ก็คือสาวน้อยปลาคาร์ฟที่เขย่าได้เย่จุนฉิง ตระกูลเย่เป็นตระกูลธรรมดาธรรมดาทั่วไป เป็นไปได้ยังไงที่จะเขย่าได้เย่จุนฉิง นี่ก็คือเหตุผลที่ฉันอยากไปบ้านเกิดของเธอ เย่ชิงกวางคนนี้เป็นใครกันแน่ ผู้เขย่าหมายเลข เย่ชิงกวาง คู่ตัวเลือก หนึ่งสามหนึ่งสี่ห้าสองหนึ่ง เย่จุนฉิง ลูกชายคนรองของตระกูลเย่ ประธานผู้บริหารบริษัทตระกูลเย่ อุตสาหกรรมต่างๆภายในบริษัทได้แก่ วัฒนธรรม สื่อ การจัดเลี้ยง ความบันเทิง การศึกษา หมายเหตุ ราชาเพชร ผู้ยึดมั่นทัศนคติ ไม่แต่งงานสิทธิ์อันดับแรกในประเทศเอ แค่เขย่า ระบบก็จัดสิบตัวเลือกยักษ์ใหญ่มาให้เธอ นี่มันมือดีมีวาสนา หรือมีความสามารถมากกันแน่ นายคิดว่าแค่เรื่องโชคลาภมันจะสามารถอธิบายได้ไหม สถานะของเย่ชิงกวางมันแปลกๆนะครับ อย่าเพิ่งเอะอะเรื่องเซี่ยเหยียนเหยียนกับเย่จุนฉิงไป เย่ชิงกวางมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ จะต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน ไม่นะ อย่าบอกนะว่า จะออกฤทธิ์ตอนนี้ เอ่อ ลงจอดฉุกเฉิน ท่านฉิง โรคเดิมของท่านกำเริบเหรอครับ เอ่อ เชื่อมต่อกับภาคพื้นดิน ค้นหาจุดบังคับลงจอดที่ใกล้ที่สุด บนเครื่องบินมีคนมากเกินไป ฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เฮ้ย ท่านฉิง ท่านขังตัวเองไว้ในห้อง อดทนสักครู่นะครับ เธอยังนอนหลับอยู่ จะให้เธอรู้ไม่ได้ เอ๊ะ ฉันจะให้เธอเห็นไม่ได้ พวกนายเฝ้าที่นี่เอาไว้ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ก็ห้ามปล่อยฉันออกไปเด็ดขาด นี่เป็นคำสั่ง ห้ามขัดขืน แล้วก็ อย่าทำให้เธอตื่น ครับ ท่านฉิง อืม พวกนายทำอะไรกันอยู่หรอ ไม่มีอะไรครับคุณเย่ คุณกลับไปพักที่ห้องก่อนเถอะครับ เมื่อเครื่องลงจอดแล้ว ผมจะแจ้งให้ทราบ ฮะ ใครอยู่ข้างใน เอ่อ ท่านฉิงดื่มหนักมากไปหน่อย กำลังฟุ้งซ่านครับ ไม่มีอะไร หืม หรือว่า แย่จุนฉิง ดื่มหนักอะไรกันล่ะ ฉันเดาว่าเป็นโรคของเขาที่กำเริบมากกว่า ฮะ เธอรู้ได้ยังไงว่าท่านฉิงเป็นโรคด้วย อาการป่วยกำเริบของท่านฉิงไม่มีกฎเกณฑ์ เป็นการยากที่จะเตรียมพร้อมกับการรับมือล่วงหน้า ดังนั้นทุกครั้งที่มีอาการก็จะจัดบอดี้การ์ดมาคุ้มกันไว้เสมอ เป้าหมายไม่ใช่การปกป้องท่าน แต่เพื่อยับยั้งท่านแล้วก็ปกป้องผู้อื่น งั้นเหรอ มีหน้าล่ะ ทุกวันที่เขาเข้าไปทำงาน จะต้องเตรียมบอดี้การ์ดไปเป็นขบวนอยู่เสมอ ฉันก็คิดว่าเขาบ้าอำนาจซะอีก ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง พวกนายอย่าปิดประตูไว้ ปล่อยเขาออกมา ช่วงเวลาที่มีอาการกำเริบ เขาจะทรมานมาก เขาจะหนาวจนตัวสั่น คุณผู้หญิงครับ ท่านฉิงท่านไม่ได้หนาวจนตัวสั่น แต่ท่าน นี่ นี่ฉัน เสี่ยวหยุน ฉันไม่ได้อยากเป็นสัตว์ประหลาดดูดเลือด เสี่ยวหยุน มัดฉันไว้ เสี่ยวหยุน ช่วยฉันเร็วเข้า โปรดติดตามตอนต่อไป